นี่เธอพอรู้ไหมว่าแถวนี้น่ะมีประตูตั้งอยู่หรือเปล่าก่อนหน้านี้เขาพูดถึงประตูสินะอดีาบอกนะว่าหรือว่า นี่เธอ,อมาทําอะไรคุณจะปิดประตูบ้านนี้ใช่ไหมละ่ะประตูจะปรากฏขึ้นในพื้นที่เปลี่ยวอะไรซึ่งผู้คนและเมื่อประตูเปิดออกซือซื้อมะมาหานตาไพจะมาเยือนฉันรักเธอตอล่กเลกนอะเก๊กะ,ะเ,<อ>เกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ยรลอเล่นกันใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อน ฉันไม่อยากให้เธอมาอยู่ใกล้ๆฉันเลยยังมีหน้ามาพูดแบบนี้ตัวเป็นเก้าอี้แท้ๆเธอมาจากคิวชูเพื่อมาหาแมวตัวนี้เหรอจากนี้ไปผู้คนทั้งหลายจะต้องตายคุณโซตารอเดียวคุณซูๆุแม่ใช้กุญแจดอกนี้ล็อกประตูฝากด้วยล่ะตัวฉันในตอนนี้ล็อกประตูไม่ได้โซตะทำพลาดนั้นสินะ แล้วเธอไม่กลัวเลยงั้นเหรอโลอกที่ไม่มีคุณโซตะอ,อยู่นะ่ะฉันกลัวค่ะฉันไม่มีทางลืมเด็ดขาดช่วยขอให้ได้เดี๋ยวนี้แหละหมอน่นนะไม่เคยสนใจตัวเองเลยรู้สึกเหมือนวนะ่าเธอกำลังทำสิ่งที่สำคัญอยู่สินะกลับมาเป็นเหมือนเดิมซะกลับมาเป็นเหมือนเดิมซะไปดีมาดีนะเดินทางปลอดภัยนะโชคดีนะโชคดีนะคะ ไปแล้วนะคะคให้เสียงภาษาไทยโดยทีมภาคไร้นาม